โอเค <coughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่ผม AK ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Accel World End of Burst EP ที่ 2 นะครับผม ก็ ขอพูดนิดนึง SAO กดกาชาแล้วไม่ได้นะครับผม โอเคจบแค่นี้แหละนะครับผมก็ Accel World เนี่ยได้เดินทางมาเป็น patch ที่ 2 แล้วนะครับผมคือเป็นการอัปเดตครั้งที่ 2 นะ ครั้งแรกก็เป็นอีเวนต์ ปีใหม่นะครับผม ครั้งนี้นะครับเหมือนจะย้อนรอยนะครับ ไปน่าจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผม ไม่น่าจะใช่คริสต์มาสคริสต์มาสปะมันเป็นอีเวนต์หน้าหนาวนะครับผม นี่ก็มีตัวละครใหม่นะก็คือ SSR ผมจำชื่อ maid ไม่ได้แล้วก็นิโกะนะครับผม เป็นระดับ SSR นะ ผมยังไม่เคยเห็นใครได้เลยเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ครับเป็นอีเวนต์ raid boss นะครับผม ประเด็นคือแม่งเพิ่งเดินทางมาเป็น patch ที่ 2 แต่มันล่อ raid boss แล้วนะครับผม raid boss นะครับ รับ SR Aqua Current นะครับผม ก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะดีนะ ขนาด ตัวอะไร ขนาดของ เนี่ย คือตัวแจกฟรีอ่ะ มันไม่ค่อยดีนะผมสำหรับผมนะ อย่าง ของ Black Lotus ก็ไม่โอเคนะผม ผมเลยใช้เนี่ยทาคุมุแทนนะผมเป็นตัว SR นั่นแหละ โอเค ทีนี้ ก็ เราจะมาลง raid กันนะฮะ ในการลง raid นะครับผมกดที่เมนูตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม มันจะพาเข้า raid ให้นะฮะ มันจะมี มันจะมีเพื่อนที่เปิด raid เอาไว้ด้วยนะครับผม แต่ว่า ไอการที่เพื่อนเราเปิด raid เนี่ย เวลาเราฆ่าบอสได้มันไม่ได้อะไรนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าเราจะไปช่วยเพื่อนทำไมในเมื่อมันไม่ได้ของรางวัลตอบแทนนะ เหมือนไปช่วยให้มันช่วยไปงั้นอ่ะ แล้วก็นะครับผมสำหรับใครที่ปรับเป็นเวลาไทยจะเล่น raid ไม่ได้นะครับผมตอนเปิดบอสมาปุ๊บเนี่ย แล้วเรากดเข้าใช่ไหม เราจะเข้าไม่ได้ครับ สิ่งที่เราต้องแก้นะผมก็คือเปลี่ยนเวลา time zone นะครับผม เปลี่ยนเวลาเป็นโซนของ ญี่ปุ่นนะฮะ มันถึงจะเล่นได้นะครับผม ของผมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ เนี่ยจากที่เห็นตอนนี้มันเป็นอะไร 3 ทุ่มใช่ไหม จริงๆเวลาตอนนี้เพิ่งจะทุ่มเองนะครับผม ปรับเป็นเวลาญี่ปุ่นก็เงี้ยแหละนะ เฮ้ย โอเค คือเอาจริงๆอะอย่างของ Accel World เนี่ย ต่อให้ผมเปิดไม่ได้ SSR ผมก็ไม่ค่อยซีนะ แต่ว่าโตเกียวSAO เนี่ย เปิดไม่ได้4ดาวแล้วมันเครียดอะของ Halo เนี่ยผมเปิดไม่ได้แล้วผมเครียดเลยนะ อยากได้มากแล้วแม่งไม่ได้เฉย มา โดยที่ Event Raid นะครับผม บอสจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อเราจบดันอะไรก็ได้1ดันนะครับผม มีโอกาสโผล่นะ ไม่ได้หมายความว่าโผล่ 100% นะฮะ กดตรงนี้ ไป แปะ เยี่ยไม่ขยับด้วย ขอบคุณมาก โอ้โห สวยงามสุดๆ โอเค ก็วิธีการเล่นของผมก็จะประมาณว่าเหมือนตีไล่ turn ไปอย่างเงี้ยครับผม โอเค ผมว่า Scarlet Rain เป็นตัวที่น่าใช้มากเลยนะ มันโหดดี ยิงนัดละ100เนี่ย โอเค ไป แล้วก็ตอนนี้นะผมมาเล่น Yu-Gi-Oh! นะครับผม Duel Link นะครับผมก็เมื่อวานสุ่มกาชาไปได้ UR มา3ใบนะ โอ้โห ช็อกชิบหายเลย แต่ว่า ช็อกหนักกว่าเดิม คือ UR ที่ได้เนี่ย มัน เป็นการ์ดเวท2ใบ แล้วก็กับดัก1ใบนะ <laughs> ขอบคุณมากเลย ให้ทั้งทีมมอนไม่ออกนะ ช่างมันเถอะ โอเค จะตายแล้วตัวหนึ่งนะ ปิดฉาก ผัวโอเค ไปสกาเลเลน ulti ก็เท่ด้วยนะนิโกะอะ ulti อะไรวะ Hailstorm Domination นะครับผม ใช่ป่ะ อ่านชื่อถูกไหมชื่อ skill น่าจะใช่นะ ยิงกด โอเค สวยงาม ขยับได้ปะเอ้ย ได้เว้ย สวยงาม จะตายให้ปะเก็บไอ้นี่แล้วกันนะผม เพราะว่าผมรู้ว่าไอ้อีกตัวมันไม่ตายแน่นอนนะ เลี้ยง turn ไปนะฮะ โอเค มา ตาสัตว์เฉย ตาถัดไปกด skill รัวๆเลยนะฮะ โจโจ้สวัสดี ชาร์จ แล้วก็กด buff 1ตัวนะผม ไป ulti มาแล้วผมกอดเสริม นี่ไง Hellstorm Domination นะผมสุดยอด ulti มันเท่อลังการดีนะผม แต่ว่า ไม่รู้สิ เอฟเฟกต์มันทำไม่ค่อยสวยมั้ง มันเลย ดูแบบ เอฟเฟกต์มันเลย drop จาก ในเมะนิดนึง แต่ผมว่าก็เอาเถอะ เกมมันก็ส่วนเกมอะนะ มันจะทำให้เหมือนเมะ มันก็คงไม่ได้ เสียงอะไรวะ โอเค นี่ก็เป็น ulti ของแอชหลักที่ผมใช้นะผม ชอบคำตอนปิดมากเลย เมการากิ ยังมันโคตรเฟี้ยว มา อันนี้ก็เป็นท่า V อะไรสักอย่าง skip แม่ง ต่อไป ชวก สุดยอด ผมไม่ชอบโมเดลทาคุมากเลยดูดิ แซนพายเนี่ย จากที่แบบดูหล่อๆ นี่ตอนพอมาเล่นในเกมนี้นี่โมเดลอุบาทมากเลยเฮ้ยได้ SSR ด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แม่งหายากนะจริงๆ ไอ SSR เนี่ย ผม นั่งฟาร์มดันนี้ตั้งหลาย ครั้ง ตั้งหลายรอบอะแต่แม่ง SSR ออกยากจริง โอเค เมื่อกี้มัน raid boss โผล่ป่าวะ ไม่รู้ เดี๋ยวลองไปเช็คก่อน ถ้าไม่โผล่ผมจะลอง ผมจะตัด แม่งไม่โผล่จริงด้วยเว้ย ไปตีของเพื่อน โอ้โห <laughs> เวอร์73ไม่เอาอะ เดี๋ยวผม skip แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา ไปเปิดบอสก่อน โอเค มา ไหนดูซิว่า บอสจะโผล่เปล่า โผล่นะ ถ้าโผล่มันจะขึ้นอย่างนี้นะผม raid boss นั่นเองนะ เฮ้ย โอเค แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ผมจะมีการรีวิวเจ้าตัว Skill Slot ด้วยนะผม โอเคมา เปิดบอสได้แล้วใช่ไหม เราไปดูบอสกันเลยนะผม นี่ บอสผมเลเวล25นะผม มันจะเหมือนกับ โตโยกุนที่เราต้องเล่นเปิดบอสไปเรื่อยๆนะผม แบบนั้นเลยแหละ โอเค มานะผม บอสเป็น Aqua Current นะ ดู เขาเรียกอะไร ดู skin ดิ ไม่สวยเลยอะใช่ไหม ผมว่ามันไม่สวยจริงๆอะไม่ชอบเลย ในที่นี้ผมจะกด auto แล้วคูณ2ไปนะ ขี้เกียจเล่น เพราะมันไม่มีอะไรมาก แล้วแค่รอดูมันตบตบตบให้ตายก็แค่นั้นเองนะฮะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ Aqua Current เขาจะใช้ ulti นะครับผม ตรงนี้ต้องระวัง โอเค skip ไปนะฮะ เดี๋ยวจะรอถึง 50 เราจะหยุด auto ไว้นะผม พอครบประมาณ 20 กว่า turn ก็ผมได้ buff หมดด้วยเลยนะเนี่ย โอเค รอให้ครบ 50 ทุกตัวก่อน ครบแล้วนะผม ไป ตัวแรกนะฮะ ปั๊บพั่ว700 นะผม นี่ยังไม่ได้ รอต่อ ยังไม่ได้อีก ตบไปอีก เอ้ย ไม่ใช่คนละตัว อันนี้เป็น skill ไอชื่ออะไรนะ อะไร spike อะไรสักอย่างนะผม ไม่ใช่ Lightning Science Spike ผมจำชื่อ skill ไม่ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะ มาจะตายอยู่แล้ว auto ต่อนะผม เริ่มช้าแล้ว เริ่มช้าแล้ว เดี๋ยว turn หน้ามัน ulti แน่นอนนะผม นี่อะไร โอ้โห เหมือนรักกูมากอะมากอดกู โอ้โห มอไซค์กูล้มเลย ไอเร็ว ตบตายนะผม แล้วก็เวลาเราเล่นจบ raid เนี่ย มันก็จะได้ของรางวัลด้วยนะผม โอเค เรามาดูกันนะฮะ นี่นะผมของที่ได้นะ ประมาณนี้นะผมสำหรับ raid boss นะ ก็ถ้าใครว่างก็ไปเปิดบอสเล่นกันได้เลยนะสำหรับผมก็ ไม่ว่างนะ เล่นได้ไม่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็ไปแล้วนะผม ขี้เกียจลงด้วยแหละจริงๆ raid boss เนี่ย มันรู้สึกแปลกๆนะ ก็เลยมันไม่มีอะไรน่าติดตามเท่ากับของโตโยกูหรือเกมอื่นเนี้ยอันนั้น raid boss มันยังน่าติดตามหน่อยนะผม โอเค คลิปนี้นะ คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย